พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน พีทอล์กประจำวันอังคารที่ 23 มิถุนายน 2563 ต้องกราบขออภัยนะครับเวลาเลทนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าเพิ่งไปเห็นข่าว ซึ่งก็จะเป็นหัวข้อหลักนะครับที่จะพูดในวันนี้ก็คือคำทำนายโสรัจจะ อภิมหากลียุค ตั้งแต่ ต้นเดือนกรกฎาคม อภิมหากลียุคตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม ถ้าเป็นคนอื่นทำนาย ผมอาจจะไม่มีความรู้สึก เป็นอย่างนี้ ก่อนนี้นะครับที่ผมจะอธิบายความว่า ทำไมผมจึงเชื่อโสรัจจะ โสรัจจะเขาทำนายกรณีสึนามิถูกต้องที่สุดคนเดียว เพราะว่าประเทศไทยเราเองชั่วชีวิตนี้ก็ไม่เคยเห็น และเนี่ยนะครับผมเองก็เคยมีโอกาส ได้เข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยน ความรู้ทางโหราศาสตร์เกี่ยวกับดวงดาว โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องทั้งทางของตัวเอง และเรื่องของบ้านเมือง เมื่อนานมาแล้ว ในบางสถานการณ์เนี่ยนะครับ ผมเองไม่รู้จะทำอย่างไร ความตายความเสียหายเกิดขึ้น มากไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว เคยยกหูโทรศัพท์ไปถาม โสรัจจะ ว่า วันนี้ จะเกิดเรื่องอะไรหรือเปล่า เพราะว่า เกิดเรื่อง กันโดยตลอด โสรัจจะเขาก็บอกว่า วันนี้และวันพรุ่งนี้จะมีเรื่อง ปรากฏว่า นะครับคือวันนี้และวันมะรืนนี้วันพรุ่งนี้และมะรืนนี้จะมีเรื่อง ซึ่งผมคุยตอนกลางคืน วันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับ ซึ่งไม่น่าจะมีเรื่องได้เลย จากได้หารือกัน นะครับ ว่าจะต้องทำอะไร เพราะว่าเป็นกิจกรรมในลักษณะสร้างสรรค์ ผมเองเนี่ยนะครับ ก็ออกไปจากพื้นที่ ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้น ได้มีการเปลี่ยนจุดหมาย ท้ายที่สุดเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆอย่างตรงคำทำนายเป๊ะ นี่เป็นสิ่งที่ผมไม่คาดฝัน พออีกวันหนึ่ง ที่โสรัจจะก็บอกว่าวันนี้ก็จะมีเรื่องเหมือนกัน ผมเองเนี่ยนะครับ สั่งห้ามไม่ให้ใครออกจากพื้นที่ไปไหนแม้แต่เพียงรายเดียว แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ ไม่เคยคาดคิดกันมาก่อนว่าอยู่กับที่เฉยๆก็เกิดเหตุการณ์ใหญ่โตอย่างไม่น่าเชื่อตรงกับคำทำนายเช่นเดียวกัน ผมนี่น้อมรับโดยดุษฎีเลย ผมกล่าวว่าพอวันที่สองอย่างไรต้องชนะโสรจะให้โสรจะทายผิดเพราะไม่ให้ใครไปไหนอีกเลย อยู่เฉยๆกับที่ก็มีเรื่องได้เหมือนกัน และในบางเหตุการณ์เนี่ยนะครับคำทำนายมีโอกาสได้โทรศัพท์สอบถาม ระบุได้แม้กระทั่งเป็นวัน ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอโสรัจจะ ได้ทำนาย และต้องให้เครดิต Daily News ออนไลน์ได้นำมาลงนั้น ผมเองจะต้อง หยุดเพราะว่าผมเห็นหลากหลายกรณี โสรัจจะเนี่ยนะครับซึ่ง คำทำนายทายทักของโสรัจจะเขาความจริงเขาเป็นปัญญาชน เป็นอดีตข้าราชการกรมชลประทาน 49 นะครับและก็เกษียณอายุราชการ มาครั้งนี้โสรัจจะนี่นะครับ ได้ทักดวงเมือง ตกเคราะห์รุนแรงที่สุด ประวัติศาสตร์ของประเทศ วิกฤตทุกด้านเข้ายุคอภิมหากลียุค ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป เตือนปีหน้าน้ำท่วมใหญ่ กรุงเทพจมน้ำบางส่วน เดลินิวออนไลน์เนี่ยนะครับได้รายงานต่อว่า เมื่อวันนี้ครับโสรจะนวลอยู่ หมอดูชื่อดังฉายานอตราดามุสเมืองไทย กล่าวทำนายดวงเมืองว่า ภาพรวมพื้นดวงของประเทศ แย่มาตลอด เผอิญเกิดสุริยุปราคา จะหนักขึ้น ยังมีดาว พระอาทิตย์ ย้ายเข้าราศีเมถุน มาทับดาวราหู จรอยู่ราศีเมถุนด้วย อีกทั้งก่อนหน้านี้ดาวมฤตยู ทับลัคนาดวงเมืองมาตั้งแต่ปี 2557 ซึ่งครั้งนี้ดาวพระอาทิตย์ เข้าทับราหู ยังทำมุมหักศอกกับดวงเมือง ยิ่งเสริมแรงดาวมฤตยู พอดีในช่วงดาวเสาร์ย้ายราศีมังกร ในเรียกว่าเป็นมุมหักศอกร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย จะเกิดสึนามิทุกด้าน จากต้นเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป อะไรที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นมาหมด ขออนุญาตก้มอ่านเลยนะครับ เพราะว่าสายตายาว เกิดวิกฤตการเมืองเศรษฐกิจ ความเจ็บป่วย โรคระบาดใหม่ๆมาปะทุอีกในปลายปี และจากดวงดาวเสาร์เข้าราศีธนูมาแล้ว ย้ายเข้าราศีมังกร เดือนพฤศจิกายน ดาวพฤหัสขยับขึ้นไปอยู่ใกล้ดาวเสาร์ จากเกิดภัยแล้งหนัก พลิกผันมาปลายปีน้ำท่วมใหญ่ ส่งผลปีหน้าน้ำท่วมตลอด ทั้งปีอากาศวิปริตภัยพิบัติต่างๆรุนแรง รวมถึงโรคระบาดใหญ่ขึ้นมาอีกครั้ง เกิดความอดอยากโดยเฉพาะภัยพิบัติต่างๆ ปีหน้าน้ำท่วมทั้งปีหนักกว่าปี 2554 เหมือนเป็นทะเล น้ำทะเลทะลักเข้ามา จากน้ำแข็งขั้วโลกละลาย เริ่มเข้ามาเห็นชัดๆ ไม่ป้องกันไว้ก่อนจะถูกท่วมกรุงเทพบางส่วน อยากให้คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบ เตรียมรับหาแนวทางป้องกัน อ่านต่อนะครับ ดวงดาวอย่างนี้ ดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวราหู ดาวพระอาทิตย์ ดาวมฤตยูทำมุมหักศอกร้ายแรงกับดวงเมือง ส่งผลเกิดการเคลื่อนไหวใหญ่ๆ เป็นคราวเคราะห์ที่รุนแรงของประเทศ เรียกว่าเป็นยุคอภิมหากาลียุค จะเห็นชัดเจนต้นเดือนกรกฎาคม ช่วงนี้มีการเคลื่อนไหวทุกเรื่อง การเมือง ความขัดแย้ง เศรษฐกิจแย่ลง คนยากจนเป็นอภิมหากาลียุคของประเทศไทย ต้นเดือนกรกฎาคมนี้ไปเลย เกิดการอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งความวิปริตทางธรรมชาติ ทางการเมือง เศรษฐกิจ หนี้สินชดใช้ไปยาวนานมาก เตือนทุกคนอย่าประมาท ให้รู้ว่าถึงเวลาจริงๆ ต้องมาช่วยกัน อย่ามัวแข่งแย่งตำแหน่ง เราจะไม่เหลืออะไรทำให้คนรุ่นอนาคต ขออนุญาตนะครับ อยู่อย่างยากลำบาก เพราะคนยุคเราที่ผิดพลาดมัว แย่งชิงกอบโกย แล้วคนรุ่นหลานเหลนมาโทษคนรุ่นนี้ จะเป็นประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้ โสรจากกล่าวต่ออีกว่า ดวงดาวส่งผล สถานการณ์การเมืองเกิดความตึงเครียด ผู้คนความยากจนมีความอดอยาก เกิดการเคลื่อนไหวรุนแรงเริ่มขึ้น จนกระทั่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทางการเมือง และยังไม่จบ มีการเคลื่อนไหวต่ออีก ซึ่งเวลานี้ เป็นจุดเห็นได้ชัดเจนหนักไปทุกด้าน เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงคาดกันไม่ถึง เพราะจากการเมืองมุ่งแต่เรื่องส่วนตัวเพื่อประโยชน์ตนเอง ทำให้บ้านเมืองเราแย่ น่าเป็นห่วงมากๆเกิดการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวเพราะแก้ผิดทาง สึนามิของบ้านเมือง ถ้าเกิดอีกยาวนาน กว่าจะฟื้นได้เป็น10 ปี นี่ คือจุดภาพรวมของประเทศ ทั้งหมดน่าเป็นห่วงมากที่สุดแย่ทุกด้าน ไปถึงเดือนกรกฎาคมปี 65 หลังจากนั้น และมีดวงดาวเข้าซ้ำเติมจะแย่ไปอีกสักระยะ นี่คือคำทำนายของโสรจะ ซึ่งเนี่ยนะครับ ฉายานอตราดามุสเมืองไทย ได้มาไม่ใช่โชคช่วย เพราะว่ามุตราดามุสเนี่ยนะครับเขาได้ทำนาย ล่วงหน้าเหตุการณ์ ที่จะเกิดขึ้นในโลกเนี่ย ก็จะถูก แทบทั้งหมดก็ว่าได้ โสรจานั้นที่เขาได้รับการยกย่องเนี่ยเพราะคำทำนายเขาเนี่ย โดยส่วนใหญ่ที่เราได้เห็นนั้นก็มักจะเป็นตามคำทำนายนี้ และความจริงเนี่ยนะครับ เราก็สามารถพิสูจน์ ตามหลักวิทยาศาสตร์ได้ เพราะอีก7 วันข้างหน้าก็เข้าสู่ต้นเดือนกรกฎาคม สตพ.ซึ่งต้องพิสูจน์กันไม่นาน แต่คำทำนายอันเนี้ยครับ อย่างที่ผมบอกว่า มันก็สอดคล้องกับข้อเท็จจริงต่างๆถ้าหลักการวิเคราะห์ทางการเมือง เราก็มองที่จะเห็นข้าวลาง แต่คำทำนายอื่นๆนอกเหนือเนี่ยนะครับที่เราพึงจะรู้ได้ เพราะเราก็อาจจะมองปรากฏการณ์ นะครับทางวิทยาศาสตร์การเมืองเศรษฐกิจสังคม ว่าเรากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ผมนี่นะครับ เชื่ออย่างสนิทใจว่า คำทำนายนี้เนี่ยนะครับแต่ละฝ่ายจะมองข้ามไม่ได้เลย เพราะเนี่ยนะครับ <laughs> ผมตอนหลังมีโอกาสได้คุยคนหลายแวดวง สรุปความสุดท้ายก็คือว่า โสรจะว่ายังไง คือแปลความกันว่า ทุกคนต่างไม่แน่ใจเนี่ยนะครับกับสิ่งที่มองเห็นณปัจจุบัน ต้องเอาเนี่ยนะครับเนื้อหาคำทำนาย ของโสรจะ ซึ่งผมเองก็ไม่คาดคิดนะครับว่า คำทำนายของโสรจะ จะสอดคล้องกับทางความรู้สึก ซึ่งผมก็พูดมาหลายวันเช่นเดียวกันว่า เมื่อเยียวยาเป็นเดือนสุดท้ายเดือนมิถุนายน กรกฎานี่นะครับไม่มีเงินเยียวยากันอีกแล้ว สภาพการเนี่ยนะครับ จะเกิดความโกลาหลจากความอดอยาก โสรจะก็มาทักกันแล้วว่าอภิมหากาลียุค ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นศาสตร์ทางโหราศาสตร์กับศาสตร์ทางการเมืองที่ว่าเป็นศิลปะทางการเมือง ที่ผมเองนั้นเนี่ยนะครับก็มักจะสดับตับฟังทั้งสองทาง เพราะศิลปะทางการเมือง เราก็จะประเมินสถานการณ์ โดยต้องเอาความรู้สึกส่วนตัวออกจาก การวิเคราะห์ เพราะถ้าเอาผลประโยชน์ส่วนตัวเข้าวิเคราะห์ เราก็มักจะวิเคราะห์ตัวเองเข้าข้างตัวเอง และก็จะ ประเมินสถานการณ์ต่างๆผิดพลาด ในแวดวงทางการเมือง ผมก็เจอผู้คนเป็นจำนวนมาก เขาก็มักจะบอกผมว่ามักจะวิเคราะห์ทางการเมืองเอาไว้ ไม่ค่อยจะผิดพลาด หลายเรื่องที่เคยได้วิเคราะห์กันเอาไว้ ในแต่ละสถานการณ์ ซึ่งขณะวิเคราะห์ก็ไม่มีใครเชื่อเช่นเดียวกัน บางครั้งก็ใช้ตา นะครับ ดูถูกดูแคลน ว่าไปวิเคราะห์อย่างนั้นได้อย่างไร แต่เพราะว่าเราวิเคราะห์บนพื้นฐาน ตามสถานการณ์ที่เป็นจริง นี่ก็คือการวิเคราะห์ทางการเมืองเนี่ยนะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ลองไปดูเทปเก่าๆเนี่ยนะครับ ที่ผมได้วิเคราะห์ทางการเมืองผิดพลาดน้อยมากแต่ไม่ได้ถูกทั้งหมดแล้วครับ แต่ว่าผิดพลาดนี่เป็นส่วนน้อยมากๆแต่ว่ามาครั้งนี้เพื่อจะบอกกับพี่น้องว่า ผมนี่เห็นคาตามาหลายเหตุการณ์ที่เล่ากับพี่น้องฟัง ตอนในสถานการณ์ที่ผมจะตัดสินใจอะไรกันไม่ตัดสินใจไม่ถูกละ เพราะว่าสถานการณ์มันรุมเร้ามาก เลยโทรถาม ก็โสรจักรก็บอกว่าพรุ่งนี้กับมะรืนจะมีเรื่อง ผมนี่ป้องกันเนี่ยนะครับคิดป้องกันอย่างดิบดีบอกว่า นะครับคุยหารือกันตอนเย็นว่าพรุ่งนี้เช้าจุดที่จะไป จุดที่มีความสร้างสรรค์ จะไม่มีโอกาสกระทบกระเทือนได้เลย และผมก็ออกจากพื้นที่ชุมนุมไป เช้าคนที่ได้รับการมอบหมายไปเปลี่ยนจุด เกิดเรื่องตามคำทำนายทุกข้อ อีกวันหนึ่ง ที่โสรจาบอกว่าจะมีเรื่องเนี่ย ผมก็ห้ามบอกพวกแกนำว่าให้อยู่กับที่ห้ามไปไหน ห้ามขยับใดๆทั้งนั้น อยู่กับที่ ก็เกิดเรื่องชนิดที่คาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดเรื่องกันได้อย่างไรซึ่งผมก็ขออนุญาต ไม่เล่ารายละเอียด แต่คนเนี่ยนะครับที่รู้จักผมเคยเล่าให้ฟังว่า ใครคิดว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาได้โสรจะทำนายถูกอีกแล้ว แม้กระทั่งเหตุการณ์เนี่ยนะครับไม่นานมานี้ ก็นับหลายปีเหมือนกันนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดฝันเนี่ยนะ แต่เขาก็ได้ทำนายและผมต้องการจะสอบถาม บอกได้เป็นวันและก็เกิดจริงๆ ผมได้บอกกับคนสนิทบางคนว่า โสรจาบอกว่าวันนี้จะมีเรื่อง แล้วก็เกิดเรื่องใหญ่จริงๆอย่างคาดไม่ถึงเลย นะครับ นั่นถ้าผมเอาคำทำนายไปพูดล่วงหน้าเนี่ยนะครับก็อาจจะเกิดความเดือดร้อนขึ้นมาได้ แต่ว่ามาครั้งนี้ Daily News ออนไลน์เขานำมาลงนั่น ผมเองก็เห็นว่า อย่างไรต้องหยุดฟังเสียก่อน เพราะคำว่าอภิมหากลียุคตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม เป็นเรื่องเนี่ยนะครับจากคำทำนายทั้งหมดเป็นเรื่องรุนแรงที่สุด เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทย อะไรที่ไม่คาดคิดก็จะเกิด เปลี่ยนแปลงในทุกมิติ ไม่ว่าธรรมชาติเศรษฐกิจสังคมการเมือง และสถานการณ์ของประเทศไทยเนี่ยนะครับหลายคนก็บอกว่าอย่าไปเชื่อหมอดูแต่ผมบอกว่าโสรจะเนี่ย เขาไม่ใช่หมอดู เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะครับที่ทำนายในแต่ละเรื่อง ซึ่งเป็นเรื่องผมถามว่าเรื่องสึนามิเอา มีคนในแผ่นดินนี้เนี่ยนะครับ นับได้แค่สองเท่านั้นนะ ที่พูดเรื่องนี้ก่อน หนึ่งก็คือในหลวงรัชกาลที่9พูดเรื่องนี้นะครับสึนามิอธิบายเหมือนจระเข้ฟาดหาง ระบุจุดด้วยที่จังหวัดภูเก็ต และนะครับคนที่สองพูดเรื่องคำทำนายก็คือโสรจา ว่าจะเกิดสึนามิ ซึ่งเนี่ยนะครับในวันที่เกิดเหตุผมกำลังไปร่วมปราศัยกับอดีตนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งเนี่ย ที่จังหวัดมหาสารคาม ได้มีโอกาสเนี่ยนะครับฟังการรายงานข่าวแล้วก็โทรสอบถามบรรดาหมู่มิตร ในพื้นที่ซีกฝั่งอันดามัน เขาอธิบายให้ผมฟังว่าเกิดมาผมก็ไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้เหมือนกัน เขาบอกว่าอยู่ดีๆน้ำทะเลนี่แห้งเหือดขึ้นมา แห้งชนิดที่ว่าปลายังตกใจ นะครับก็คือว่าปลาก็ อยู่เนี่ยนะครับกับพื้นน้ำเดิมที่แห้ง คนไทยจำนวนหนึ่ง รวมกระทั่งคนต่างชาติที่ไม่เคยมีประวัติศาสตร์ยกเว้นคนญี่ปุ่น พวกยุโรปที่เคยเจอสึนามิ ลงไปจับปลา เพราะว่าอยู่ดีๆน้ำทะเลแห้งเนี่ยนะครับปลาก็อยู่คาที่ แต่หลังจากนั้นอีกไม่นาน คลื่นเท่ากับตึก3ชั้น4ชั้น อย่างที่คนไทยไม่เคยเห็นกันมาก่อน จากอาเจ อินโดนีเซียเนี่ยนะครับลามไปถึงเนี่ยครับผ่านประเทศไทย มาเลเซียศรีลังกาอินเดีย กวาดผู้คนไปเนี่ยครับเกินกว่า 300,000 ชีวิต ไม่มีใครคาดคิด เพราะเป็นเรื่องที่คนไทยไม่เคยเจอเลย นะครับบางคนรอดอย่างปาฏิหาริย์ นะครับขึ้นล็อกตัวติดกับต้นมะพร้าว ก็มี นะครับ สภาพเมืองเนี่ยนะครับผมไป กับคณะเนี่ยนะครับ ชุดของรัฐบาลในขนาดนั้น เข้าจังหวัดระนองไปพังงาผ่านกระบี่เข้าภูเก็ตเนี่ยนะครับ อย่างจะเมืองอะไรไม่รู้ เต็มไปด้วยกลิ่น นะครับ ในแต่ละศพแต่ละชีวิตเพราะว่า รอการพิสูจน์ว่าใครเป็นใคร ป่าตองเนี่ยนะครับเงียบสนิทอย่างกับเมืองร้าง ไปนอนนะครับนอนแทบไม่หลับ นะครับห้องหับอย่างดีแต่นอน มันก็มีความรู้สึกเหมือนความตายเต็มกันไปหมด เรื่องเหล่านี้ครับ คำทำนายอดีตมันก็อธิบายปัจจุบันและผมก็เจอกับตัวผมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ กับสิ่งที่เราได้วิเคราะห์ทางการเมืองกันมาเนี่ยนะครับ แม้ว่า เราเองก็ได้เห็นทัศนะการเปลี่ยนแปลงทางความคิด จากนายกรัฐมนตรีเรื่องไทยสร้างชาติ ที่ให้ทุกฝ่ายร่วมมือกัน การเมืองข้าราชการประชาชนจับมือร่วมสร้างชาติ แต่ว่าทั้งหมดนั้น ถ้าไม่เป็นรูปธรรมเนี่ยนะครับ ให้คิดถึงคำทำนายนี้กันไปมากๆ แต่ว่าถ้าได้ทำทุกอย่าง ให้เป็นรูปธรรม รูปธรรมหมายความว่า ไทยสร้างชาติจริงๆ สถานการณ์เนี่ยนะครับ นอกเหนือที่มนุษย์กำหนดก็คือธรรมชาติ นี่ก็เป็นเรื่องยากลำบากอยู่แล้วแต่โสรจักรเขาก็ให้เตรียมการ เสนอแนะให้มีการเตรียมการ ซึ่งผมก็เชื่อว่า นะครับในทางวิทยาศาสตร์ ย่อมที่จะมีหลายสิ่งหลายๆอย่างที่มีความสอดคล้องเช่นเดียวกับเรื่องทางการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ปรากฏการณ์คำว่าไทยสร้างชาติ อย่างน้อยที่สุด ถ้าได้ทำจริงๆ เนี่ยนะครับ และเนี่ยนะครับ ร่วมมือกันทั้งชาติ ผมก็ยังเชื่อว่า อย่างน้อยก็ระงับยับยั้ง ความเสียหายได้บ้าง เพราะณวันนี้ผมก็เชื่อว่าเหตุการณ์ของบ้านเมือง ความเดือดร้อนของประชาชนมันเลยการเมืองกันมาแล้ว ผมแทบจะไม่ได้สนใจข่าวสาร เรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีเลย หลายคนได้วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา แต่ผมก็รู้ว่า สถานการณ์ต่างๆไม่ได้ง่ายเลย ยากกว่าการตั้งคณะรัฐมนตรีครั้งแรก เป็นร้อยเท่าก็ว่าได้ ไม่ว่าจะไปมุมใด มีปัญหา ทุกด้าน ความพึงพอใจไม่มีวันที่จะครบ เกิดขึ้นมาได้ แม้ว่าแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือจะมีปัญหาก็ตาม แต่ก็จะเป็นการพิสูจน์ ศักยภาพ ซึ่งเนี่ยนะครับ ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับประเทศนั้น มันเกินกว่าการเมืองปกติณปัจจุบันนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกระดานปกติทางการเมืองณขณะนี้เนี่ย กับปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับ ซึ่งผมก็ได้วิเคราะห์ก่อนที่คำทำนายนี้จะออกมานั้น เพราะฉะนั้นพอเห็นเนี่ยนะครับการปรับคณะรัฐมนตรีซึ่ง เกิดการกระเพื่อมกันแทบทุกพรรคการเมือง เพราะเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ไม่รู้ว่า ปรับคณะรัฐมนตรีหนนี้แล้วจะมีครั้งหน้าหรือไม่ นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงนะ ปลอดภัยที่สุดคือครั้งแรก ครั้งที่สองก็มีโอกาสเก็บเกี่ยวได้ บางรัฐบาลเนี่ยนะครับ4 เดือนครึ่ง6 เดือนปรับก็ยังมี ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับ ไปเยี่ยมหน่วยงานก็ยังไม่ครบถ้วน ก็ปรับคณะรัฐมนตรีกันแล้ว ก็มี มันอยู่ที่ นะครับแต่ละรัฐบาลคิดกันอย่างไร แต่ที่มันเกิดความโกลาหลกันนะครับในซีกของแต่ละพรรคการเมือง มีพรรคการเมืองนิ่งอยู่พรรคเดียวคือภูมิใจไทยนะไม่มีปัญหาเนี่ย แต่ที่เหลือเนี่ยครับพรรครัฐบาลทุกพรรคนี่นะครับ มีปัญหาทั้งหมด ต้องดินเนอร์กันกินกันนะครับ ต้องหาผู้ใหญ่มานั่ง เพื่อจะร่วมคลี่คลาย บางคนถึงขนาดแสดงออกว่าไม่รู้ว่าจะอยู่พรรคนี้ตลอดไปหรือเปล่า ทั้งที่ไม่เคยเปลี่ยนพรรคเลยเหมือนกันนะ คือสถานการณ์การเมืองเนี่ยนะครับ ทุกคนต่างก็เห็นกระดานว่า จะยากยิ่งขึ้น พรรคการเมืองขนาดเล็กมาก ประเภทเสียงเดียวเนี่ยนะครับอย่างน้อย2พรรคที่จะเข้าไปยุบรวมกับพลังประชารัฐ ตามรอยไพบูลย์นิติตะวันไปเนี่ย เพราะทุกคนต่างมองเห็นว่า ถ้ารัฐธรรมนูญเดิมพระราช บัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรบเดิมเนี่ยนะครับ พรรคการเมืองขนาดเล็กมากเนี่ย ไม่มีทางจะไปได้เลย พรรคการเมืองเนี่ยนะครับประเภทเสียงเดียวเนี่ยนะครับ ประเภทบัตรเศษเป็นส่วนเนี่ย ครั้งหน้าเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีการแก้ไขพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยพรรคการเมืองและว่าด้วยการเลือกตั้ง พรรคประเภทหนึ่งเสียงเนี่ย แทบจะไม่เหลือเลย เพราะเนี่ยนะครับพรรคการเมืองจะอยู่ยากขึ้นตามลำดับ ตั้งง่ายแต่อยู่ยาก และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในระบบบัตรเลือกตั้งใบเดียวซึ่งผมก็เชื่อว่า ไม่มีทางกลับไประบบบัตรเลือกตั้ง2ใบอีกแล้วซึ่งจะเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะได้พิสูจน์แล้วว่าจะไม่มีพรรคการเมืองพรรคใดได้เสียงเกินครึ่ง ได้อีกต่อไปด้วยระบบบัตรใบเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบัตรใบเดียวก็จะอยู่กับประเทศไทยอีกนานเพราะฉะนั้นใครจะออกแบบ ซึ่งผมเชื่อว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ที่ผมพูดมาหลายครั้งว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นศูนย์นะ ถ้าไม่ใช้วิธีการเนี่ยนะครับ จับเข่าคุยตกลงร่วมกันของสังคมไทยไม่มีทางเลย เคยมีเสียงข้างมากนะครับในการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 50 ก็พังเท้งเต้งมาแล้วคาศาลรัฐธรรมนูญก็เห็นกันอยู่ มาครั้งนี้นะครับเอาเสียงสว84 เสียง เป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คำทำนายทายทัก ของโสรจานั้น ฉายานอตราดามุสเมืองไทย นะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ นะครับ ผมนี่ก็จะพกถือเอาไว้ดูต้นเดือนเป็นต้นไป เพราะก็7 วันเนี่ยครับก็พิสูจน์กันไม่ยากเนี่ย นะครับว่าหลังจากต้นเดือนไปนั้น จะเกิดอะไรขึ้นซึ่งความจริงแล้ว ในทางโหราศาสตร์ก็หลายคนนะครับ แต่ว่าโสรจะเนี่ยครับเขาประเภท นะครับตรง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 นะครับไม่ต้องคิดกันมาก แล้วก็ชั่วชะชั่วชะ และก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขามีความแม่นยำชนิดที่จับวางอย่างไร ฉายานอตราดามุสเมืองไทยนั้นไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วย เพราะฉะนั้นคำว่าอภิมหากาลียุคตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมนั้น เราจะมองผ่านเลยกันไปไม่ได้เพราะการวิเคราะห์ทางการเมือง เราก็เคยวิเคราะห์กันมาแล้วแต่ว่าในทางดวงดาวนั้น ก็เป็นศาสตร์ที่ หนีความจริงข้อนี้ไปไม่พ้นเช่นเดียวกัน นะครับ พบกันใหม่กับพีททอล์กในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ